นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรก็ไม่โชคมาไปจังไดมาจังไดว่าจังไดล่ะ นะ
เอา ของบำรุงมาถวายพระอาจารย์นี่แล้วครับ
เอาสาธุสาธุ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาครับ
บ่อ๋อ
แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นฝากทำบุญมานำ สองพัน ครับพระอาจารย์ครับ
บ่เอาสาธุสาธุ
อ่า อันนี้อันนี้แบนครับพระอาจารย์
บ่เออ
ครับรอบหน้านาสิได้เป็นกลมอยู่ครับ
บ่
<laughs> รอบนี้เอาแบนไปก่อนเนาะ
บ่เออเอาแบนมาก่อนบ่ อ่ะขอบ นั่นหลายๆแต่ญาติโยมที่ส่งมาให้
ครับอันนี้อ่าทางที่เพิ่นทำบุญมา
อืม
ก็ ถวายพระอาจารย์ไว้ครับผมสาธุ
อืม สาธุสาธุ รับพรบ่
อ่าเดี๋ยวรับพรจังไว้ก็ได้ครับผมอาจารย์ครับ
เอามา อ่ะเตรียมรับพรเลย ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติเอติตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะจมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโตยถามณิโชติรโตยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง สาธุ
สาธุอนุโมทนานำ เอฟ ซี นะครับเนาะ โอ้เพิ่นก็เป็นห่วงสุขภาพพระอาจารย์นำ ครับทั้งผู้บอกว่าซื้อหมากไม้แน่ซื้อ นี่แหละครับแบนแน่ แคลเซียมแน่ <laughs>
เอาสาธุน้ำลาย
เกลือแร่ว่าซั่นครับพระอาจารย์
แม่นนี่กี่ได้ดีดิ
เกลือแร่แต่ว่าผมเอามาแล้วครับ
สีส้ม
ไอ้
เกียร์
เกียร์เกียร์เกียร์มันดู
เกียร์วันดงหรือเปล่า
<laughs> มีอยู่ซีโร่ครับอาจารย์
มันมันเกียร์แร่แล้ว ว่าจะมัดคุณพวกนะ
เอา ตอนนี้พระอาจารย์ครับ
ว่า
อ่า สองสองขึ้นนะที่ครับผ่านไปมีอหย่างไหมเนาะแนวมาเนาะครับผมอัน
บ่บ่มีหยัง
ฮะ
บ่มีหยัง
เอาคือสิบ่มีหยังครับอาจารย์
เอา สิว่างได้สนะ บ่มีท่านได้มีดิ
โอ้ตั้งแต่เทวดามากก็จบเลยบ่ครับ
อืมท่านได้มาเลย ปู่ก็บ่เห็นท่านได้มาเลย
บ้าหรือว่าสิ จังไหนเนาะวันนี้สิเน้นที่ย่ำแล้วบ่ซั่นนะจังได บุ้ยพระอาจารย์ครับ
นะ
เฮ็ดจังได สิฮอดสิบนาทีซั่นน่ะ
เอาสิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ นั่งไห้ซั่นตัวซั่นน่ะ
<laughs>
เอาก็เพิ่นท่านได้มาเพิ่นท่านได้เนี่ยมันก็มีอยู่ส่ำนี้แหละ
ครับ อืม มีแต่ของเก่านี่เนาะครับว่ากะ
อืมก็จำนี่แหละ
แสดงว่ารอบนี้หลังจากที่ อ่าปูอกกุ้งมาให้แล้ว
อืม
นะครับตีเป็นหาศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า แล้วปูตัดปลาขาวกับมาเขียนให้แล้วแปดศูนย์สอง
อืม
นะครับล่าสุด นะครับ ก็คืออ่าที่ เทวดา
อืม
ชุดขาวใส่ชฎาเหาะลงมา ที่โบสถ์นั่งสมาธิเนาะมาในทานัง
น่ะมีซ้ำนี่แหละพันธุ์พันธุ์เปลี่ยน
อยากแล้วบอกกำแพงเพิ่นถาม
อืม
พระอาจารย์ว่าอยาก
เนาะพระจิปอยากเนาะเหลืออีกข้างเดียวนึงเนาะ
<laughs> เอาไป
อืม
ตัวเลขปรากฏอยู่ที่เท้า
อืม มันก็สีลงล่างตัวเนาะกันว่าอยู่เท้าเนาะ
สามเจ็ด
อืม
นะครับแต่ว่าอยู่ข้างละตัว นะครับอยู่ข้างละตัว ข้างซ้ายตัวหนึ่งข้างขวาตัวหนึ่งเลขสามเจ็ดนี่แต่ว่าเทวดาที่ผู้เพิ่นมาบอกมาหาพระอาจารย์ เพิ่นก็ได้ว่าว่าสามเจ็ดอยู่
อืม
นะครับบ่ได้ว่าว่าเจ็ดสาม
อืมบ่ได้ว่านั่นหรอก
ครับล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่อ่าพระอาจารย์บอกหรือว่าเพิ่นบอกครับ
<laughs> เฮาบอก
โอ้ยพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกบอก
เอามันก็ลงล่างเนาะเพิ่นว่าอยู่ตีนเนาะ
ว่า
อืม
โอ้โอ้
อยู่ตีนมันก็อยู่บ่งเดียวก็ว่าล่างอย่างเดียวล้นแล้ว
โอ้ล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่คือพระอาจารย์บอกเอง
อืม
เอาเด้อครับบาทนี่มารอบที่แล้วแอดก็ลืมถามพระอาจารย์ ว่าล่างอย่างเดียวห้ามกลับนี่อันเป็น เทวดาเพิ่นเว้าหรือว่าจังใดสุดท้ายแล้วพระอาจารย์ไข่บอก
โอ้เพิ่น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 สิว่าห้ามกลับเนาะอยู่หั่นเพิ่นสิรู้จักเนาะเออ
ว่า <laughs> อืม
เพราะว่ามันว่าเอาลงมาจังซี่แล้วนะมันก็เลยบ่อนที่ก็เลยว่า
ครับ
จังซี่นะ ก็ก็บอกอยู่ดอกก็ว่าว่าจะอันที่ว่าห้ามกลับคือว่านี่คือว่ากันกลับกับกลับ กลับย่านนั่นน่ะนะเน้นๆเน้นๆเน้นๆตัวนี้นะคือว่าจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าผมได้มาที่ครับอาจารย์
อืม
หาแปดศูนย์สองบ่ได้ครับนี่แม้ได้สามเจ็ดมาแล้ว
อืม
ได้สามศูนย์สอง
อืม โอเคแม่นแม่นละ
ไม่กลับเนาะผมก็เลยเอาสามเจ็ด
อืม
เจ็ดสามไม่อยู่แต่ว่าบ่เอาของพระอาจารย์บอกว่า
บ่
ห้ามกลับพะนะ
บ่ให้เอา
อ๋อ ถ้ามันออกเจ็ดสามเลยครับเฮ็ดยังไง
ก็มันออกก็มันออกเจ็ดสามก็มันออกตัว
<laughs> โอ้ยเนาะอาจารย์ครับ
เอาอันนี้เฮาก็ว่าก็ก็จะไปนั่นซื้อเฮาก็ไปก็ คิดจารณาพิจารณาเอาตัวซื้อผู้ซื้อก็ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับอื
ก็สิว่าเพิ่นจะกลับเพิ่นก็สิบัดสิมา
ม
อาจารย์ไม่ให้กลับเนาะบัดสิว่าอีกละ
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์ผมเห็นเก้าสองสองแปดสามเจ็ดผมก็เลยเอามา
อืม เอาโลด
อ่างวดที่ผ่านมานี่รางวัลที่หนึ่งมันออกเก้าสองสองหกศูนย์ห้านี่ครับพระอาจารย์
บ่
ครับพอดีผมเห็นเก้าสองสองเอ้ารางวัลที่หนึ่งตัวนี่
บ่โอ้โต
ครับ
ปวดเนาะแบ่งให้เด้อ
บ่แม่นหมายถึงว่าอันสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วก็เลยหยิบมา
อ๋อ
ครับ แต่ว่าศูนย์สองนี่ได้แต่สามศูนย์สอง แปดศูนย์สองบ่มี มีแต่แปดสองศูนย์นะครับผมก็เลยเสื้อปูเอาศูนย์สอง
นี่ผู้ใดเนาะ โทรมาบอกไลน์มาบอกเนาะว่าศูนย์สองซื้อบ่ได้เดี๋ยวอยู่บ้านเต็มแล้วว่าซั่น
ศูนย์สองบ่ครับ
ตะลมไปที่แรกพุ่น
อืม
แปด
จากมันเลขอีหยังคือกันครับผมอาจารย์ศูนย์สอง
ก็จังว่าตัว
เอา ถ้ารางวัลที่หนึ่งออกมาเก้าหกแปดสามศูนย์สองแล้วนี่ครับอาจารย์กำแพงแล้วแน่นอน
เอฟ ซี ทุกคนมาหาคนมีโชคเลย
<laughs> ผมสิบ่ให้พระอาจารย์ได้ยากน้ำเลยกำแพงที่เหลืออยู่นี่
บอกโอ้โห ก็บอกว่าฉันนอกบ้านเลยนะ
เก้าหกแปดสามศูนย์สองเนี่ยถ้าออกรางวัลที่หนึ่งมานี่ครับอาจารย์
อืม อืม
ครับ
บ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันได้มีมาหยังเดี๋ยวนี้
ครับ ถวายวัดสุริยาเย็นเลยครับลานหนึ่งเลยครับ
ถวายวัดโอ้กูจะ
สร้างกำแพงดีครับ
ได้ใส่บ่เนาะ
ถวายให้พระอาจารย์สร้างกำแพงกันดี
บ่
ครับ
คันว่าถวายวัดมันพระอาจารย์บ่ค่อยได้ใส่นะ
เอากับพระอาจารย์บ่อยู่วัดบ่ครับ ก็ ก็ว่าอาจารย์ก็อยู่วัดคือเก่าหั่นตัว
เออก็อยู่นี่แหละ
ครับ แต่ว่าก็คือว่าหั่นล่ะเนาะครับมันหวังยากในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าบุญบ่หลายอีหลีก็ได้ยากอยู่ดอกครับแต่เบิ่งแต่ว่าปู่เพิ่นสิ
อัน
เห็นใจบ่
อันบน บนจะฟ้าวกันได้นะซื้อไว้โลดแต่ว่าซื้อไว้นะแต่ว่ามันจะได้มาสรุปซื่อๆจังซี่นะ
รอปู่มาเน้นแม่นบ่ครับในส่วนของบน
อืมรอบปูมาเน้นก่อน
ครับแต่ว่าสามเจ็ดนี่ล่างนี่
สามเจ็ดนี่
ซื้อไปโลดถ้าพ่อลอตเตอรี่หยิบ
ซื้อไว้โลด อืม
อืมเผื่อมันมา
พามันยามัน
พอ
บัดสิว่าไปปลายมันซื้อบ่ได้จังซี่นะ
อ๋อครับ แต่ว่าลอตเตอรี่ยังยังมีหลายอยู่ครับในอ่าสามเจ็ดน่ะครับแต่ว่าผม หยิบมาได้แค่นี้ครับเพราะว่ามีมีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ
อืม
มีมีมีทุนอยู่ซ้ำนี่
บ่
ครับรอบนี้ มันก็ ลองเบิ่งครับหาเทื่อ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภอีหลี
พอดีมากพอดีพระอาจารย์ว่าสิไปลาว
สีไปลาว โอ้ค่ารถรอบที่แล้วไปเช็คมาห้าสิบสองบาท
บ่ อืมอีหลีไปอีหลี
ฮะ
สิไปวันที่ยี่สิบ
สิไปลาววันที่ยี่สิบ ไปลาววันที่ยี่สิบ อ๋อค่ารถเท่าไหร่ครับบัดนี้
ไปจริงนี่นี่
อ๋อ
เพราะว่าจะไปกับพระมหากลางป่า
อ๋ออันนี้คือไปจริงๆไปลาววันที่ยี่สิบ
ว่าซั่นอ้าว
อ่า ไป อันไหนเนาะครับรอบนี้
จากพระมหากลางป่าพันส่วน
อ๋อ
กับส่วนกับจานเลสังลุยว่าซั่น
ครับ อ๋อเพิ่นก็ได้ชวนมา พระอาจารย์ไป ไปอยู่แม่นบ่ครับ
ว่าสิไปยุ่นล่ะก่อนจะเข้าพรรษา
อ๋อแม่นอีหลีตัวละเนาะเพราะว่าสิ้นเดือนกับเข้าพรรษาแล้ว
แล้วเขา ที่เดือนกับพรรษาแล้ว
อุ้ยพระอาจารย์คันพระอาจารย์ไปเล่า ไปหลายมือบ่ครับ
ห้ามื้อนี่ประมาณห้ามื้อ
ปาดโท แล้วคนไม่โชคสิอยู่จังไหนบ้านนี้ครับอาจารย์
เนี่ยอยู่กับพระอาจารย์นั่งอยู่เนี่ยเพิ่นอยู่วัดอยู่ตัว
อยู่กับพระอาจารย์พิศนาบ่ครับ
อืม
เอ้ยพระอยู่กับหลวงตาพิศนา
อืม
โอ้
บ้านที่ขี่เครื่องไปพุ่น นี่บ่
ขี่เครื่อง
อืมเครื่องไปลาว
เครื่องกะสิรถเครื่องซะแล้วครับอาจารย์ <laughs> มันมีเครื่องบินไปบ่แม่นบ่ครับ
เก้าร้อยสิบห้าบาทค่ารถโอ้ค่าเครื่อง
ค่าเครื่อง อ๋อ โอ้ยไปลาวไกลๆนึงคือค่าเครื่องแพงนะครับเก้าร้อยสิบห้าบาท
จักแล้ว อืม
อืม จะไปวันที่ยี่สิบ
อืม
ไปกับอาจารย์เล่แล้วก็พระมหากลางป่า
อืมเป็นวางซั่นล่ะเพราะว่าไปหาหามหากลางป่าได้มื้อนี่มันก็มา
ครับ อืม
ไปเยี่ยมไปไปเที่ยวลาว
ครับ
จักหามื้อนี่ล่ะ
ก่อนเข้าพรรษา นะครับไปช่วงก่อนเข้าพรรษาแต่ว่าพระมหาเพิ่นก็ไปบ่อยอยู่นะครับเนาะ
ก็เคยเข้าพรรษาแล้วก็คือสิบ่ได้ไปก็สิไปงวดนี้ก็สิงวดสุดท้ายนั่นล่ะติ
ครับ ผมเห็นรูปที่พระมหา อ่าเพิ่นลงใน ในในเพจเนาะ
อืม
อันนั้น เขื่อนนี่หยังครับพระอาจารย์ที่น้ำสีเขียวๆงามๆเห็นไหม
นี่แหละว่าสิไปตรงนี้แหละ
เขื่อนเขื่อนมันเขื่อนน้ำงึมบ่ครับ
แม่น
ป้าดน้ำขึ้นมางามครับ
นี่ก็ที่แรกว่าไปพระป้าน่ะว่าสิพาไปตรงนี้แหละตรงนึงนะ
ครับ อ๋อตอนที่ไปพระบ้ามาหันว่าจะไปนี่
วันนี้ เออแต่แต่ว่าเฮามันอุบิเหตุเกิดขึ้นอุบิเหตุก่อน
ครับ
นั่นล่ะ
อ๋อโอ้ผมก็เสียดาย เสียดาย
โชว์บรรยากาศดีตัว
ครับผม โอ้ อุ้ยลืมพระอาจารย์ครับ
ยัง
ผมสิขอลากลับซ้ำนี้เด้ครับบัดนี้
เอาก็กลับกลับตัวบ่ให้นอนนำดิ
พอดี ควายบ่ทันได้ออกคอก
เออบ่ให้นอนนำดอก
ตอนนี้กำลังสิหกโมงแล้ว
มันก็จังว่าตัว
โอ้ย
อันน่ะค่าเครื่องไปลาวเก้าร้อยสิบห้าบาท
นี่ ครับขี่เครื่องไปเนาะอ๋อครับผมเอากับอ่าขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
เออ อ่าสาธุสาธุ
สาธุนมัสการครับ
คันมีหยังเกี่ยนก็สิโทรหาดอก
ครับผม
เออ